นี่เรามาถึงอบตแล้วนะ ในต้องเข้าทางนี้เอาเก้าอี้ลงก่อน ว่าเด็กเก้าอี้ลงไปแล้วไปแล้วพอโคไปแล้วอะไรแหละ ฮะ ทำอะไรกันเลยล่ะโอเค
ไล่มูเสือ
ไอ้นี่
ซาลิบาตีก็คือ
นั่นนั่นไรนั่นไรรู้หรอเด้ ไม่เอาถ้าตอนยาอาร์เซนอลมาตลอดอาร์เซนอล
เสนอนดี
ช่วงนี้อาร์เซนอลเสมอใช่ป่ะ เมื่อ
แมนยูก็เสมอ
เมื่อคืนแมนยูก็เสมอเหรอโอ้โห สวัสดีครับผมเบียร์คนของคนนะวันนี้ จะขนของนะครับจะขนของนะครับ
เรื่องโขนี่สุดยอดครับ
เรื่องของนี่บอกให้ทางนี้ครับบอกให้ทางนี้ครับสุดยอดครับ พอดีว่าเมื่อวานนี้เขาทำงานอะไรครับทำจัดงานอะไรครับเมื่อวานครับ
งานปีใหม่วันเด็กครับ
ปีใหม่ด้วยวันเด็กด้วยครับเราจะต้องขน กลับขนไปที่อบตหมดเลยนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขึ้นนี่ครับพับพวกมานะครับ ว้ายมีเด็กด้วยครับดูครับดูครับมีเด็กด้วยครับเนี่ย นี่ โอ้ รถผมเนี่ยซื้อ สามแสนห้านะครับ โอ้
ซื้อเพื่อซื้อเพื่อขนอย่างเดียวครับ
ซื้อเพื่อขนอย่างเดียวครับนี่ สามแสนห้าครับ ต้องขนของมีอะไรบ้างครับวันนี้ มี เก้าอี้ครับมีโต๊ะครับมีเต็นท์ครับโอ้โหมีเสื่อมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับนี่ ดูครับ ตอนนี้พระพวกยังไม่มาครับ เออ พระพวกยังมาไม่หมดนะต้องรอพระพวกก่อน โอเค เดี๋ยวจะดับเครื่องก่อนนะ โอ้รอราคาแพงว่ะ เออ ดูดิดูดิดับเครื่องดิ เฮ้ยให้ชาปอมือละ ให้ชาปอมือว่ากี่ล่ะ ฮะ อ๋อเฮียพี่อ่ะช่วยชาปอมือว่ะ เออเอ้ยวะ
น้องครับ
โอ้ยจอลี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  โอ้โหผ้าพวกวันนี้ ผ้าพวกได้ หายหมดเลยผ้าพวกหายไปไหนหมดไม่รู้ ไว้ก็ เคยซีเลยแหละ ฮะ ผ้าพวกผมหายไปไหนหมดวะเนี่ยเออ
โอ้ไม่รู้ว่า
เมื่อวานนี้มีเยอะแยะว่ะ วันนี้ไปไหนหมดวะเนี่ยเออมีแค่สามคน เอาไงวะไม่มี ผ้าพวกแล้วไปไหนวะเนี่ย เสื้องานอะไรรอบผ้านี่กะ ผ้านี่กะหมอ
ส่วนเหลือที่ว่าพูดเลย
ฮะ
ตัวผิวพูดเหรอ
นี่ก็นี่ว่าให้คนกันลิพามาหน้า
เออป่ะ
อ๋อ แม่กันอยู่
我个，这老木过来。
นี่แค่ก็ในจอ จอโต๊ะจอโต๊ะจอเก้าอี้เนาะ แล้วเอาไว้ นี่ละมันเท
那还我了，
ถ้าคันเลยเหรอ พี่ล่ะ อ๋อไม่พี่ดู
ที่จะซื้อจากกัน
อืมอืมถ้าใครอ่ะพี่ย่ะ
เออก็
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ไม่ใช่ของอบตนะ อันนี้ของที่วัดที่นี่นะ ของอบตมีเต็นท์มีโต๊ะมีเก้าอี้นะสามอย่างเพื่อนผมมาแล้วเพื่อนผมมาแล้ว เพื่อนผมนี่เอง จะบวชเป็นพระแล้วได้ยินว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วโยนแล้วก็ลุกไปแล้ว มาเจ้าบ้า
กี่เลย
ก็คือยุ
อ๋อเท่าเกาที่เกาะมาถ่ายวิดีโอด้วยเหรอ เด้อ ซองกล้าซองกล้าเนี่ยเพื่อนผมเนี่ย เพื่อนผมชื่อ จอกล้านะครับ ยังไม่มีเมียครับแต่ท้องแล้วอ่ะ
ท้องได้ เจ็ดเดือนแล้ว
<laughs> เขาได้เจ็ดเดือน อืม อืมท้องได้เจ็ดเดือนแล้วตอนนี้ เอาเต็นท์ขึ้นนะครับเอาเต็นท์ขึ้นเสร็จแล้วก็
แต่จอนกลย่างก็ว่าเฮียเลยไกลเลยเนี่ย โปรเท
กล้ายาไปแหละก็
อ่ะ
ดามาก็หรอ
กลอยหมามาหาเนี่ยซอกซอกมาดดื้อ
ไม่ใช่กล้ายาอยู่เบีย
ซอกซอกมาดดื้อ
อ่ะ
มามาตบเปย
อืม
โอ้ยมาคุยเรื่องนี้มาคุยแล้ว
นี่นี่นี่ ทีมงาน เอามาเพิ่มแล้วมาคนหนึ่งโอ้โหลูกน้องหายไปไหนหมดอ่ะ
ที่เราเอา
โอ้ยลูกน้อง
แล้ว
เอาสู้เอานุ่งก่อน
นั่นแหละ
เอาเหล็กก่อน เอาเหล็กก่อน
นี่ก็เลยวิ่งเริ่มแบบด้วย
อ๋อ แล้ว
ถ้าวิลลูเลยคน
这个你手机
ไอ้แล้ววิมก่อนตะกายแล้ววิมก่อนที่แล้ววิธีปู
ya mi ma sam ka ti 我啥你给吗？
บ้านตอยอ่ะเนี่ยนะ
แล้ววิธีแล้ววิธีเกลอยมันก่อน
เนี่ยมาเลยเนี่ย
那我要落他包围了。
รอกี่แล้ว อ๋อเออ
มาเลยเนี่ย
แล้ว
น้องแต่นี่เลยคิดว่า
อืม อาจจะนี่ขี้คอกาป่ะ
啊？
แต่นี่ดูลุยคอ
他考的我老不了个。
เนาะ มามาขี้คอมือทั่วเมื่อ
这考嘛还不在个为儿给这考，
เมื่อก่อนแบบ
อืม
เมื่อก่อนที่พูด
那跑到说。
นี่ครับโอ้โหเนี่ยเนี่ยเมื่อเช้าขึ้นไปถึงโน่นโหเสียวมาก
ที่ไป
เอาปีเราเออจอโต๊ะโต๊ะ โต๊ะอีจอเอาไปเฮ จอโต๊ะเออเออก็ มาสู่ยังได้ป่ะเลย ไปเลยกว่าเลยป่าบ้านเลย อ๋อ
发了
那那
กว่าเลยป่าบ้านโล
嗯，搞一个的呀。
ฮะ
说，
ก็ไปไม่กลัวให้เก็บคิวเอาไว้หรอ ไม่กลัวมาคิว
rồi
ถ้าไม่
phát thì rồi
ถ้าเอาไปรอบเดียวไม่ได้เอาสองรอบนะครับ สองรอบไม่เป็นไร เธอไปถามว่าอยากละนอร่าถามว่า เธอไม่อยาก
มีก็มีก็อีดูบัตรอะไรก็
เฮ้ เฮ้เออโอเคเอามา ไปเรื่องนี้เนี่ยคนละที
ก็ได้ก็แล้วละ
แล้วได้ปลาพี่เออปลาพี่หรือว่าหรือว่าเราปูปลาเนี่ย หรือว่าเราปูปลา อ๋อเน่มาเน่มาเน่มา เน่มาน้อยเลี้ยวอุด
ก็เอาไว้เตมาส
เละโบมันนี่ก็เละโบมาสาวใหญ่เละโบ
เรียบร้อย
เออ เออเออโอเคโอเค
我做过给挖了这国际这边了，
ให้มันอยู่งั้น อืม
我一
นี่ครับ
给给人家说说三个。
你别说的。
他说出去了是吗？
เอาเพ
นี่นี่ครับโอ้โห พวกครับเดี๋ยวผมจะมัดเชือกก่อน โอเคนะ เดี๋ยวมัดเชือกก่อน
ฮะ เจ้าหน้าที่
เล่นป่าเราเราแล้วกรอ แล้วก็ถือรอก่อนเลยป่าดิ
ขอขอ
ถือรอก่อนเลยป่าที่ไม่ว่าอย่างไรจะจะจะปลีนี่ป่าดิ ถือดิ อย่างจะปลิวว้าวนี่บ่ดิ เอาปลิวอยู่เลยว่าเนี่ยคนนี้มาแล้ววันนี้ชู
เลชัวเนี่ยว่าละชูเนี่ย
เอาเลยตัวเล็กเลย
วิ่งไม่เลยนะ
เลชู ข้าจะชู โอเค
อ่านี่แหละถอยแหละ ดูแลกว่าเนี่ยดูว่าปุ่นเลย
เต้าปูไป
วิ่งไม่เลย เออไปเร็วๆ จะจะฆ่ากันได้ปะ
ล่วงแล้วมั้
นี่มันมาถ้าวางบนที่อ่ะ
ก็อยู่
啊，他走啊，买来了，我买来落了。
ชอบอยู่ปะ มาสุดรับ
啊，买买买做的。
อะไรวะเนี่ยมันยังไง มันยังไงวะ
ว่ามหาพุทธกริโลกว่าเกด
เฮ้ยไป
พุทธทุลที่นุโคความเล่านะ
อืมเฮ้ยก็รู้แหละ
ว่ากลานักชีเดียจะที่จะนะ
เราไปจ่ายจะได้
แต่นี่เป็นอะไรหรอวี
นาราชีและนาราชี
นี่ครับเดี๋ยวมัดทางนี้นะ เดี๋ยวมัดนี่มัดนี่ อันนี้มันจะ
啊是的，我打。
อยู่อะไร โชย
我把木哈哩，
อ๋อ
อืมอืมไม่
把个还还这个家，还个要刀。
ออเรีย ออเรียด้วยเนาะ
哦呀，我靠，我靠！
快有了呢，
ฮะ
喂，
เขาอยู่ว่าก็เลี้ยวยิ้มอ่ะ
啊，来，
还这个家，
เลย
了啊，
这个微费微费，
但啊但要打掉，然后靠别开。
来叫他，
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลอตีวีอ่ะลอตีวีอ่ะ
แล้วก็แป๊บ
ถ้า
ล่ะก็น่า
เออมีสายไฟด้วยนะ
เออมาก็เป๊ะนึง
很落落的。
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ไม่ละไม่โอ้ยไม่พอสักละวันเลย
อ่าลุงยาปะ เอามาบ้านเนี่ยเจ็ดสุขให้ก็กว่าบ้านนะที่
ก็ได้เลย
อืม
อย่าที่มึงก่อยยี่หรอ
啊，对呀，这样蛮牛来了。
อามาย้อนที่กายละแบบปลึกสิกัน
มาเรื่อยๆเราเจอนี่บ้า
没买落的
อืม
ว่า ตีอ่ะหาตีสยตัว
อ๋อตอนนี้ อ๋อได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาเอาเตะก่อน
เนาะ
เอาเตะก่อน
อืม
哇，我当我就啊，哎，呃，
เอาเตะก่อน อ๋อใส่ป่ะใส่ป่ะใส่ป่ะ
我比例。
ใส่ป่ะเนาะใส่ป่ะเนาะ ปะปาโจละปะปาโจละ นี่ครับทีมงานมาเยอะแล้วครับตอนนี้ นี่นี่นี่ โอ้ เต็นท์นี่เก็บนี่เก็บง่ายอยู่นะครับเวลาเอา ตั้งขึ้นนี่โอ้โหไม่ไหวเต็นท์
ไอ้จอกก้อนหน้านี่
เหลือแต่เก้าอี้อย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้เออ เยอะเยอะเยอะ
ก้อนหน้าเหรอ
นี่ครับ นี่ วันนี้โอ้โห
ได้บ้านอะไรปองขี้อ่ะ
เร็วเร็ว
ไม่เลยบ้าเซอร์อยากเกี่ยวข้อเลยบุญไหนซะเจอตานุตีนสาวว่า
<laughs> รู้ไหมครับปลคีเปรย์บ้านมีอ่ะไม่อ่ะ
บ้านอะไรนะ
เออ
ปะปะเต้ปะเต้เกินนี่กันบ้า
ฮะ
ได้เพซีไอเพซี
ปะเต้เท่าไหร่ ปะเต้เท่าไหร่
ได้เพซีแล้วเนาะเพซีเอาไว้ ขึ้นรถนี่รถเยอะหรอ
这一大觉得就地了。
ถ้าไม่บ้าสาวไว้ ตาพีด้านบ้าสาวตาตอนยังว่าเราตาบ้าสาวจีกว่าลำอยู่
我我提我提考耶，关键。
เออที่คลอก็ยัง นี่ถ้าตอนเลยแย่ว่าที่คลอหรือเปล่ามั้งเยอะก็เนาะ เอาไว้ปอกเลยแค่ว่าเริ่มโมเริ่มโมนี่เอาไว้ปอกเลยว่าหมดไปแล้วตัดปอกเลยตอนนี้ปอกเลย
ตัวที่กูเราบอกกูจอนี่มา
ฮะ
จอ
ฮะฮะมีขอทองปู
นี่ เนี่ย นี่ เดี๋ยวเราไปถึงอบตจะถ่ายรูปให้อีกทีนะโอ้โหรถผมนี่คุ้มมากเลยราคาสามแสนห้า
เขาเขาซื้อมาแล้วสามล้านห้าหมื่นบาทยังไม่พอใจใช่ไหม
อืมเขา เขาซื้อเขาจะซื้อต่อเท่าไหร่นะ
สามล้านห้าหมื่นบาท ยังไม่ขายครับเพราะยังไม่พอใจในราคานี้ครับ
ยังไม่ขายครับ เออ สาระห้าหมื่นบาทยังไม่ขายนะครับตอนนี้ซื้อมาสามแสนห้า เลี้ยวไปกว่าบัตเจอปลียา
รู้ป่ะแน่นดีแล้ว
รู้ป่ะ
เว้ยไป ดีมาละดีมาละ
อันนี้เชือกนะ
เออเก็บไว้ได้กันดิ
เชือกมีนี่ นี่ ว้า ตราจอสุนะตราจอสุปาจากเกิดไปหรอไป ก็ไม่หนีหรอเนาะ นะครับ นี่ครับทีมงานคนบนดอยมาเอาเมียข้างล่างนะครับ
นี่ฮะมันก็เยอะ
ไม่ค่อยถือว่าคิดต้อง
อืมทีมงานมุกุโจครับ เทพไงอ่ะ
เว้ย
อ๋อ
我你可以我来开去。
เลยเอามา เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ อ่าเก้าอี้เหลือโน่นใบหนึ่ง แต่พี่เวลาเตนี่ป่ะฮีเนี่ยตามารี แต่พี่หมอ
ใช่กว่าที่เหรอ
อืม
แล้ว
มาเตียนี่ก็ได้บลัว
นี่ครับนี่ครับ
เว้ยเดี๋ยวมีไหม
ไม่มีแล้วอ่ะ คอบนหมดไม่ป่ะไม่อ่ะ
เดี๋ยวโบเย่
เจ้าข้าเจ๊เจ๊ยะเจ้าข้าอย่างเด้
เจ๊เจ๊ว่าไม่รู้
เจ้าข้าอยากละ
มาเจอเจอเจ
เจ๊อ่ะเขาอยากบอกว่าเขาจะจบ
เจ้าแกก็
อ่า
อืมปลามาบ้า
เจ๊ที่เจ๊
นี่มาเนี่ยนี่
อืม
เจ๊เจ๊บ้า
เอามาหน่อยมาหน่อย
มาหน่อย
โอ้โห
ป่ามันดาวน์โหลดโค้ดอะบ้าเจอ
ก็ว่าก็บนถัดโบดาเมียเนี่ย
แต่น่ะบ้าเจอบ้าเจอบ้าเจอ
นี่ โอ้โหไม่ธรรมดา
คน ผมไม่ยอมเมียหรือผมไม่ยอมคน
คนของคนครับ คนของคนครับนี่
มีเมียเยอะหนึ่งเราในเยอะหนึ่ง
สู้เพื่อนไม่ได้เนี่ย สู้เพื่อนยังไม่ได้นะเนี่ย
สู้ไม่ได้แต่
เออจะทำเจ๊
สู้ไม่ได้แต่ล่อยอะเด้อ
ใช่เราอย่างเดียวเพื่อนเอ้ย
ผู้หญิงนี่เพื่อสู้ไม่ได้เหมือนกัน ดี เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปลุยไป อ๋อสมบัติทางนี้เหมือนกันเลยไหม สามคนใช่ไหม อ๋ออ๋อคือข้างล่างเหรอ คือข้างหลังเลย <laughs> อุเลียอุเลีย อ๋อเสร็จแล้วครับลุยแล้วครับตอนนี้ วิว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  นี่ครับรถมันแรง รถมันแรง สบายสบาย โอ้ย บรรทุกบรรทุก โอ้ยบารมี อือหือ แม่น้ำเมลสูแม่น้ำเมลสู ตอนนี้ถึงบ้านพอบุลาปูแล้วนะฮะ บ้านพอบุลาปูเห็นไหม เนี่ยบ้านพอบุลาปู บ้านพอบุลาปู เรือเนี่ยมาพลาหนึ่ง <laughs> ไอ้ย่ารถใครวะเนี่ย
ว่านี่นี่
ตะลุยบ้า ปลาแล้วเขาโคตรใหญ่
เลย เลยจำได้
เว้ยก็
จำได้นี่แค่ก็เราเทเนี่ย
ฮะ ที่ไหน
จำได้
อ๋อ
ไอ้ก็ น้ำแข็งมันเทเนี่ย
แค่นี้แหละเออ
แต่รู้เลยตอนนี้ตีอ่ะ
ทำให้ประกาศแกเนี่ย
แล้วตัวซอยยังรู้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวบอส
อืม
ตัดเลย
เนี่ยนั่งว่าแต่เพ่เลยอุ้ย ว่า
กูเบื่อ
สาสาว่าผมผมมือเนี่ย
ตัดเบื่อ
สาว่า
ไม่เอา
ก็ตามมุมมีก็
没有，他不那边到底，那怎样？ไม่บอกกันเลยใช่ไหม นี่ครับถึงถนนใหญ่แล้วครับเนี่ยเห็นไหม ถนนใหญ่ถนนใหญ่ เราจะไปทางไหนครับแม่เสรียงแม่สอดครับ ใจเบียดทุก
โอ้บ่
หัวเนาะ
ไม่มี
ขวามีไหมไม่มีเหมือนกัน ไม่มีก็ลุยเลย วิว นี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
มาเลย พี่อ่ะ
พี่อ่ะพี่อ่ะ พุทธพุทธ นี่นี่โรงเรียนบ้านแม่สุวิทยานะครับตอนนี้ ไป ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไล่รถโดยสารกันนี่นะ ไล่ติดๆเลยนะดู นั่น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  เธอเป็นคนที่ฉันรัก ตลอดมา ไล่ไม่ทันนะ ไล่ไม่ทันเว้ย ได้ยังไงวะ สุกี้โดนแล้วตั้งก่อนนี้แหละ
อืม
ว้าว อะไรวะโกรอะไรวะดังไงวะ ได้ยังไงวะเนี่ยได้ยังไงวะเนี่ย
<laughs>
นี่เรามาถึงอบตแล้วนะ ในต้องเข้าทางนี้เอาเก้าอี้ลงก่อน ว่าเด็กเก้าอี้ลงไปแล้วไปแล้วพอโคไปแล้วอะไรแหละ
นั่นมันอะไร
ฮะ ทำอะไรกันเลยล่ะโอเค นี่ครับ ใครมาใครเคยมาบ้างครับที่นี่ ไม่รู้จะเข้า วันเด็กวันเด็ก ไอ้ยะโอ้โห ลงไปข้างล่างน้อย ลงไปข้างล่างน้อยลงไปข้างล่างน้อยโอ้โหลูกเพื่อไม่พอเลย
อ่านู่นพนักงานอยู่แล้วนู่น
เอา เออเจอแล้วเราดูเลย เฮ้ยไว้มาไกลเลยเหรอ ฮะ เอาเถอะเลยเดี๋ยวเอาเคซี่เลย
จะมีวัน
ครับเนี่ย
ตัวที่มันเดี๋ยวได้
อืม ตอนนี้เรามาถึงอบตแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยกลงก่อน นะครับ สักครู่สักครู่ เก้าอี้ก็เอาไว้ข้างล่างนี่ใช่ไหม เอาตอนนี้ยกลงแล้วครับยกลงแล้วครับตอนนี้ นะครับ ช่วยกับคนละไม้คนละมือครับตอนนี้ครับ ซอกละซอกละเอา นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่น่าจะเสร็จนะ
我搞多在我这哪里？
ไล่มือคือ
ไอ้เนี่ย
ซาลิบาเที่ยวเขาได้
นั่น นั่นไรนั่นไรรู้หรอเนี่ย ไม่เอาถ้าตอนนี้อาร์เซนอลมาตลอดอาร์เซนอล
เซนอนดี
ช่วงนี้อาร์เซนอลเสมอใช่ป่ะ
แมนยูก็เสมอ
เมื่อคืนแมนยูก็เสมอเหรอโอ้โห ทีมงานอาร์เซนอลทีมงานแมนยู
我喜欢来的，啊，对对，什么啥啥的。
มีเราไปเยอะ
ตอนนี้นะเราลงของเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ลูกพี่ผมนะลูกพี่ผม
โอ้ย
นะครับ
เพื่อนเพื่อน
<laughs> นะครับวันนี้เราขนของเอ่อถึงอบตลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคเราจะกลับก่อนบ๊ายบาย
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเลย บัดเดี๋ยวหับเราหัวด้วย
เสื้อซักบ้างไหมเสื้อ
ไม่ไม่เกี่ยวผมทำงาน
เหรอ ซักบ้างไหมเสื้อ
ตั้งใจทำงานเนี่ยฮะ
เหรอ
ทุ่มเท
ก็จะได้รู้ว่าเราทำงาน
<laughs>